คุณลุงคะปลาลอยตายเต็มเลยอ่ะ
วัดวชิรธรรมวาสเสนอ ละครสั้นสอนใจ มงคลชีวิตธรรมะเดย์หลวงแพ่งเดอะซีรีส์
สนับสนุนโดย น้ำแข็ง น้ำดื่มมิสเตอร์กบ และน้ำแข็ง Luxury Ice เราใส่ใจในความสะอาด โทร ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สาม สี่ เจ็ด
ก่อนรับชมซีรีส์นะครับฝากกดตามนะครับช่อง YouTube ธรรมะเดย์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เพจ Facebook นะครับธรรมะเดย์เดอะซีรีส์ด้วยนะครับ กดติดตามเยอะๆนะครับ
อุ้ยฝนตกพอดีเลย โชคดีนะเนี่ยที่ปล่อยปลาเสร็จแล้วอ่ะ ไม่งั้นเปียกแย่เลย อืม ไปดีๆนะเจ้าปลา ขอให้ชาติหน้าได้เกิดเป็นคนแล้วมาเป็นเพื่อนกันนะ จะไปติดกับที่ไหนล่ะ ฝนตกไปเลยอะ พี่ต้น โหตกใจหมดเลย นี่ถ้าหนูตกน้ำไปกับปลาทำไงคะเนี่ย
โอ้โห ถ้าหนูตกลงไปเนี่ยไปเป็นอาหารปลาได้เลยเนี่ย
หนูไม่ใช่อาหารปลานะคะ
ล้อเล่นน่ะ รู้ไหมว่าภาพถ่ายทีเผลอของคนเราเนี่ย มันดูมีเสน่ห์มากเลยนะและดูเป็นธรรมชาติอีกด้วย เอ้าแล้วทำไมมาคนเดียวอ่ะพี่น้องไปไหนหมด
อ๋อก็คงเดินเล่นอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ว่าแต่ ทำไมพี่โตถึงชอบถ่ายรูปล่ะคะ
ก็เพราะว่าภาพถ่ายของพี่อ่ะบอกความทรงจำดีๆของพี่ทั้งหมดเลยนะ บอกได้ทั้งล้านความหมายและล้านความรู้สึก แม้กระทั่งชีวิตจิตใจของพี่อ่ะ ก็บอกได้ผ่านภาพที่พี่ได้ถ่าย
โอ้ นี่พูดสนุกอยากลองเรียนถ่ายภาพบ้างเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ว่างๆเนี่ย ถ้าพี่อยากได้แบบสวยๆเนี่ยบอกหนูได้นะคะหนูโพสท่าเก่งนะ นี่หนูยอมเป็นแบบให้โดยไม่คิดเงินสักบาทเลยนะคะ
เราไปกันดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะสิ
แต่หนูโพสท่าสวยนะไม่สนใจหน่อยหรอ
เซ็งจังวันนี้ฝนตก
อืม น่าสิ เราไปหาอะไรทำกันดีนะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเฟิร์ม นั่นไง จักรยาน พี่มีไอเดียดีๆอะไรออกแล้ว
จริงเหรอ
เอาไปปั่นจักรยานเล่นกัน
เอ๊ะ แต่พี่โอม อันนี้มันไม่ใช่จักรยานของเรานะ เรายังไม่ได้ขอเจ้าของเขาเลย
เออนะของของวัดก็เหมือนของของเรานะเฟิร์มไม่ต้องห่วงหรอกไปไปปั่นเล่นกัน ไป ซ้อนซ้อน ไปไหนก่อนดี ฝนตกอาจดีนะเฟิร์มนะ
เอ๊ะ แต่อันนี้มันทางเดินจงกรมนะ
โหเฟิร์มตรงเนี้ยไม่มีใครเข้ามาเดินหรอกนะ แถมในวัดนะเราจะปั่นจักรยานตรงไหนก็ได้ถูกปะ
แต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยดีนะครับ
โอ้นั่งเฉยๆเถอะนะเฟิร์ม โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเออ
ดูหัวสิอุ้ยโนเลย นี่ลุง ทำไมเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอ่ะไม่เห็นเหรอว่าผมกับน้องกำลังปั่นจักรยานมา
พ่อหนุ่มทางนี้เป็นทางเดินจงกรมของวัดนะครับ ทางนี้ก็ไม่ใช่ทางปั่นจักรยานไว้สำหรับเดินจงกรม นะต่อไปอย่ามา ขี่แถวนี้อันอันตราย
นี่ลุงจะโทษน้องกับผมใช่ปะ
ไม่ได้โทษแต่ทางนี้เป็นทางเดินจงกรม ของวัด เจ็บมากไหมลุงก็เจ็บนะเนี่ยตัวลุงอ่ะ
ไหน เจ็บตรงไหนอีกเปล่าเฟิร์ม
ลุงก็เจ็บนะ
โอ้ยหัวผมโตเท่าไข่ไก่เลยพี่โอม
โอ้ยหัวโนจริงด้วย
พี่โอมพาไปทายาหน่อย
ไปไปไปเดี๋ยวว่าพาไปทายาปะ เดินใหม่ไหมมาขี่หลังผมก่อนมา มาเร็วอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ฝากไว้ก่อนเถอะลุง
ยินดีมาเลย
คุณลุงคะ
อืม
หนูว่าอาหารมื้อนี้อร่อยดีนะคะ อยากให้คนมาเที่ยววัดเราเยอะๆจัง จะได้ได้ทานอาหารอร่อยๆแบบหนู
หนูคิดว่าอาหารอร่อยควรมาบ่อยๆแล้วจะได้ห่อกลับไปไปไปกินที่บ้านได้นะ
อืม แต่หนูว่า ไม่ดีกว่าค่ะ เอาแค่อิ่มก็พอแล้ว
อืม
จะได้แบ่งให้คนอื่นกินด้วยไงคะ
อ่า
ว่าแต่ คุณลุงนี่ขยันจังเลยนะคะ หนูเห็นทั้งทิ้งขยะ เก็บขยะ กวาดใบไม้
อืม
ไหนจะล้างจานอีก
คือเราต้องทำให้เป็นนิสัยนิสัยคือวินัยให้มีวินัย เราสามารถทำนู่นทำนี่ได้การทำการที่ลุงมาเนี่ยลุงต้องการบุญทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยถูกต้องไหมหนู
ถูกต้องค่ะ
อ้าวซีนอยู่นี่เองเหรอ
พี่โอม
เอ้า
ทานเองก็ต้องล้างเองสิคะกฎของที่นี่
ก็พี่มาเที่ยวมาทำบุญไม่ได้มาล้างจาน เออนี่ลุงอยู่นี่ก็ดีแล้ว
อ่า
ผมฝากลุงล้างได้แล้วกันนะ
อ่าไม่เป็นไร
ไปทำบุญต่อแล้วบ๊ายบาย
ไม่ได้พี่โอมกลับมานี่ก่อน พี่โอม
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวลุงทำลุงล้างเองได้จานใบเดียวแค่นั้นเอง
ไม่ได้ค่ะคุณลุง
อืม
เดี๋ยวหนูล้างเองค่ะ
จ้ะจ้ะ
อืม พี่โอมนะพี่โอม แย่จริงๆเลย ไม่เคยอ่านกฎระเบียบเลย
วู้ กู
พี่โอม
หืม
ป้ายนั้นเขียนว่าห้ามให้อาหารปลาเพราะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ
โอ้โหเพอเจอร์น่ะเฟิร์ม อาหารเยอะๆไงยิ่งดีปลายิ่งชอบอร่อย
แต่มันผิดกฎนะ
กงกฎอะไร นี่ แค่นี้ก็ไม่มีกฎแล้ว
โอมทำอะไรน่ะ
ก็ให้อาหารปลาทำไมอะตน
แต่กฎเขาเขียนไว้นะว่าห้ามให้อาหารปลาบริเวณนี้ นอกจากปลาจะตายแล้วเนี่ยปลาที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยก็จะเสียระบบนิเวศไปด้วย แล้วยิ่งเป็นขนมขบเคี้ยวแบบเนี้ยยิ่งไม่ควรเข้าไปใหญ่เลย
แล้ว แล้วโตนมีหลักฐานเหรอ อย่ามากล่าวหากันลอยๆดีกว่านะ
มีดิ ทุกอย่างอ่ะอยู่ในกล้องนี้หมดแล้ว โตนจะเอาไปฟ้องพระครูให้หมดเลย ไหนจะเรื่องที่โอมอ่ะปั่นจักรยานไม่ระมัดระวัง ไหนจะกินข้าวแล้วก็ไม่ล้างจานอีก และยังทำในหลายสิ่งที่ไม่ควรทำอีก
เฮ้ยน่าเพื่อน เรื่องแค่เนี้ยอย่าให้ต้องให้ถึงพระครูเลยนะ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนไปละ
พี่โตนครับ ผมเตือนพี่โอมแล้วผมขอโทษครับ
พี่อ่ะเห็นและได้ยินทุกอย่าง เราไม่ต้องห่วงนะ มามามาเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
คุณลุงคะ
อืม
ปลาลอยตายเต็มเลยอ่ะ ไม่รู้ใครเอาอาหารอะไรไปให้มันก็ไม่รู้
อืม ใจเย็นๆนะลูก เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะใจเย็นๆเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขให้
เออซีน พี่ทำเองแหละ แต่พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะพี่ก็แค่อยากให้ปลามันได้กินอาหารเยอะๆ ก็แค่นั้นเองอ่ะ
พี่โอม ไอพี่บ้า ไม่ชอบทำอะไรแหกกฎระเบียบวินัยตลอดเลยอะ นี่พี่รู้ไหม วินัยคือระเบียบกฎเกณฑ์ ข้อบังคับของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงามเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะได้อยู่ร่วมกันได้ด้วยความสุขกายสบายใจไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกัน การจะอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า ถ้าขาดระเบียบวินัย ต่างคนต่างทำตามอำเภอใจแบบที่พี่ทำแบบเนี้ย มันก็จะมีแต่ปัญหาตามมารู้ไหม
อืมแต่พี่ขอโทษจริงๆนะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก นะ ลุงครับผมก็ต้องกราบขอโทษลุงด้วยเหมือนกันนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำตัวอย่างนี้อีกครับลุง
ไม่เป็นไรต่อไปอย่าทำอีกนะยังไงก็ไปขอโทษพระครูด้วยนะครับ ครูด้วยครับ
ครับงั้น ผมขอฝากน้องผมก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ผมขอตัวไปหาพระครูก่อนนะครับ
ได้ครับโอเค
อืม
มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม การอยู่รวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป จึงจำเป็นจะต้องมี วินัยเป็นเครื่องกำกับ ถ้าในคณะสงฆ์เรียกว่า ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เรียกว่าพระวินัย ถ้าเป็นของญาติโยมเรียกว่าศีลห้า เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในสังคมใดเพศใดก็ตาม ถ้าเรารู้จักฐานะ ภาวะของตัวเองแล้ว ถ้าเรารู้จัก ทำตัวของเราให้รู้จักในกรอบของพระวินัย เราก็อยู่ได้ในสังคมนี้อย่างมีความสุข เจริญพร
ก่อนรับชมซีรีส์นะครับฝากกดตามนะครับช่อง YouTube ธรรมะเดย์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เพจ Facebook นะครับธรรมะเดย์เดอะซีรีส์ด้วยนะครับ กดติดตามเยอะๆนะครับ
มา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  วันนี้อากาศดีมากเลยนะเฟิร์มนะว่าปะ
ใช่ เอ๊ะแต่ว่า ขับสวนทางเดินอย่างนี้มันผิดกฎนะ อันนี้มันทางเดินจงกรมนะครับ
โหเฟิร์มทางอย่างเงี้ยใครเขาจะมาเดิน แถมในวัดนะเราจะปั่นจักรยานตรงไหนก็ได้ไม่มีใครเขาว่าเราหรอกนะ
แต่ผมคิดว่ามันยังไม่ค่อยดีนะครับ
ใช่ผมว่าเราต้องไปเริ่มแบบไกลมากเลย